ขึ้นหรือยังพี่น้อง มาไม่ทันครับพี่น้องไปอัดฟางมา รอบนั้นดันตัวแม่ขึ้นแล้วเอาอ้อยไปเทแล้วพี่น้องเทที่ลานแล้ว นี่เหลือตัวลูก โอ้ ดินซุ่มกระดอกกระเดียตัวนี้ โอ้สิบล้อดึงไม่ขึ้นแล้วนี่ เจ้าคนปู่เราอีกแล้วพี่น้อง ตัวแม่ไปเฮเรียบร้อยแล้ว เจ้าคนปู่ออกงานได้พี่น้องแคทเจ้าคนปู่เรา กู้รถอ้อยติดลม ตัวแม่เอา ขึ้นเรียบร้อยแล้วเอาอ้อยไปเทแล้วพี่น้องเหลือตัวลูก โอ้ออกได้เกลี้ยงเลยนี่ดูดิ นี่ตัวแม่จมอยู่ตรงนี้ครับ แทรกเตอร์ดันออกไปเลย นี่ ร่องรอย นี่ตรงนี้เราก็มาทำถนนทำทางนี่แต่ก่อนเราก็มาขุดสระนี่อาจารย์ตั้มขุดตรงนี้เลยพี่น้องนี่ แถวนี้เราก็เป็นคน ทำงานนะแต่ก่อนโอ้ แถวนี้จะเห็นแม่ลังครับนี่ บ้านหลังนั้นเราก็ ขุดอาจารย์ตั้มเป็นคนขุดตรงนั้น โอ้ ทีแรกก็จะเอารถสิบล้อมาดึง พี่น้องดูท่าทางแล้วไม่ขึ้นเลยเนี่ยพี่น้องต้องแทรกเตอร์เจ้าคนปู่อย่างเดียว ไม่ ทำอะไรนี่พี่น้อง จะเอาตัวลูกครับตัวแม่เอาไปเทที่ลานแล้ว เจ้า แทรกเตอร์เราดันตัวแม่ขึ้นแล้วนน เหล็กงอเหล็กรุ่มหมด ลูกไม่ล็อกพี่น้อง ถอยต่อลูกอยู่ ดันยาวเลยแบบนี้ เออ ทำการต่อลูกแล้วพี่น้อง เจ้ารถไถดึงช่วย เพราะว่า สิบล้อรถเปล่าพี่น้อง ว่า แฮกเตอร์ดันไปแล้วเอาไปเทที่ลานแล้วแล้วก็มาเอาลูกครับ ดูไปทีละคันครับ อ้อยปีนี้ก็ลำบากพี่น้องฝนลากล่า
ไปยัง ตึงไว้กัน
ตึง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  เอาแฮกเตอร์เนี่ยเราไป ไปไปพี่น้อง โอ้สิบล้อรถ รถ เปล่าพี่น้อง ไป เดี๋ยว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  เอ้ย เฮ้ย รอต้านรอต้านรอต้าน รอต้านรอต้านขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน พอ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  พอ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  ล้อหลังมันยกแล้วนะบ่ไปดอก ล้อหลังยกแล้ว ล้อหน้ามุดแล้วล้อหน้ามุดแล้ว ล้อหลังจะยกแล้วเนาะ ขุดออกอีกก่อนดิมานะ ล้อหลังยกล้อหลังยกล้อพุ่นนะ มาต้านแล้ว ขุดออกยาวๆเลย ไปล้อมีแต่ล้อหลังยกอะล้อหลังยกกันแล้ว ล้อหลังยก
มันต้านล้อหนาอยู่
เออ
มันยับมาหลายแล้วนี่ ตกเขาใส่บุญโต๊ะ
ทำการขุดดินออกก่อนพี่น้อง ล้อมันต้านครับ ขุดให้เป็น ร่องครับเพื่อให้รถขยับพี่น้อง เอาไม้สอดใส่พี่น้อง เพราะว่าตัวแม่จมตรงนี้ครับ เอาตัวแม่ไปเทที่ลานแล้ว แล้วกลับมาเอาลูกครับ ดีนะด้านละด้านล่างเป็นหินนะพี่น้องแถวนี้เป็นหินดานครับ ด้านล่างเป็นหินดานแถวนี้
พี่ค่อยๆใส่ลูกพี่
อ๋อขึ้นได้ไหม โอ้ยขยับไปพี่น้อง โยก โยก
บอกจะมาโยกว่า
โทรมาเกาะหัวลงรถ ไปยืนที่แข็งกันหมดแล้วพี่น้องตรงนี้มันจมครับ ให้สัญญาณ เฮ้ย เฮ้ย ไปแม่สิบล้อไปแม่ ไป โอ้ พอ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  พอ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  มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไป ไปเลยไปเลย ไป ไป ดัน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  ไป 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 ไปเลยไปเลย ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วสิบล้อยืนอยู่ที่แข็งนอนพี่น้องไป ไป ไปเจอเจ้าคนปู่พี่น้อง ไป เออ เบิร์ดคาดอ่ะเบิร์ด พอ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 